ถ้าเกิดเราลองพิมพ์เข้าไปใน Google ด้วยคำถามประมาณว่าทำยังไงถึงจะมีเงินเก็บได้หรือว่าเทคนิคในการออมเงินคำตอบที่จะได้จากนักไลฟ์โค้ชทางการเงินทั้งหลายก็จะมีตั้งแต่ก็เลิกกินกาแฟสิเลิกซื้อ iPhone เลิกดู Netflix รู้จักลงทุนต้องมี mindset แบบคนรวยมีวินัยไม่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ออมเงิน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 วนไปคำถามก็คือว่าแล้วการเก็บเงินที่ว่าเนี่ยมันทำให้เรารวยจริงๆเหรอทำไมทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นที่ตัวเองด้วยปัญหาความจนที่ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่เพียงแค่เราเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเดียวมันจะทำให้เราเลิกจนได้จริงๆเหรอวันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องนี้กัน ก่อนอื่นเราขอเริ่มจากประเด็นที่บอกว่าจนเพราะไม่มีวินัยในการออมเงินก่อนขอตั้งสมมติฐานแบบง่ายๆเลยสมมุติว่าคุณเป็นชนชั้นกลางมีรายได้สัก 40,000 บาทอันนี้แบบเยอะเว่อร์ๆเลยนะใช้จ่ายค่าเช่าห้องอาหารน้ำไฟโทรศัพท์กาแฟสตรีมมิ่งอินเทอร์เน็ตให้พ่อให้แม่ให้น้องคนในครอบครัวทุกอย่างหมดแล้วมีเงินเหลือเก็บราวๆ 10,000 บาทปีนึงคุณก็จะมีเงิน 120,000 บาทต้องใช้เวลาถึง10 ปีกว่าที่คุณจะมีเงินเก็บ1ล้านบาทแรกแต่ตัวอย่างเงินเดือนที่ยกมามันก็สูงมากเกินกว่าความเป็นจริงของรายได้เฉลี่ยคนไทยทั้งประเทศเพราะว่าในปี 2562 รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของ1ครัวเรือนเฉพาะในกรุงเทพอยู่ที่ 39,459 บาทเท่านั้นย้ำว่าต่อ1ครัวเรือนนะในขณะที่ภูมิภาคอื่นๆอยู่ที่ราวๆ 19,000 ถึง 25,000 บาทส่วนค่าเฉลี่ยเงินเดือนของคนทั้งประเทศต่อครัวเรือนอยู่ที่ 23,567 บาทและเราจะคาดหวังให้คนไทยที่ทั้งครอบครัวมีรายได้รวมกัน 20,000 ต้นๆออมเงิน 10,000 บาท 10 ปีเพื่อเก็บเงิน1ล้านบาทอะเหรอมองจากดาวอังคารก็รู้แล้วป่ะว่ามันเป็นไปไม่ได้และอาชีพอื่นๆอีกที่รับค่าแรงขั้นต่ำวันละ300อ่ะคุณจะให้คนเหล่านี้เอาเงินที่ไหนไปออมหรือจะบอกอีกว่ามีน้อยก็ใช้น้อยสิอย่าเกินตัวอีกอย่างคือการที่บอกว่าคนจนไม่มีวินัยในการเก็บเงินมันก็ไม่ถูกต้องทั้งหมดด้วยในหนังสือการเงินคนจนหรือ The Poor and Their Money ของ Stuart Rutherford ที่เขาได้ลงพื้นที่ไปศึกษาชีวิตคนจนจริงๆเป็นเวลากว่า10 ปีเขาพบว่าจริงๆแล้วคนจนมีวินัยในการออมเงินมากๆเพียงแต่เป้าหมายการออมเงินของคนจนมันมีระยะสั้นกว่าชนชั้นกลางมากเช่นออมไว้เป็นค่าเทอมลูกในอีก2เดือนข้างหน้าหรือออมไว้ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นเพราะเขาไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ชีวิตเขาจะเป็นยังไงมีกินไหมการตัดสินใจในระยะสั้นมันจึงจำเป็นซึ่งมันต่างจากเวลาที่คนชนชั้นกลางพูดถึงการออมเงินเพื่อเอาไว้ใช้จ่ายในระยะยาวหรือเอาไว้ลงทุนอะไรแบบเนี้ยด้วยจำนวนเงินที่เขาหามาได้น้อยนิดเมื่อใช้จ่ายไปกับสิ่งเหล่านี้แล้วเขาก็ต้องเริ่มออมเงินใหม่เพื่อเอาเงินไปจ่ายภาระที่เข้ามาอยู่เรื่อยๆมันก็วนลูปไปแบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งทำให้พวกเขาไปไม่พ้นวงจรอุบาทนี้ แล้วนิยามความจนมันคืออะไรกันแน่ความจนอาจจะนิยามได้หลายนิยามบางคนอาจจะบอกว่าคือการที่เราไม่มีเงินพอสำหรับประทังชีวิตหรืออาจจะกว้างกว่านั้นอย่างการที่เราไม่สามารถเข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดีได้ถ้าพูดถึงเส้นความยากจนของประเทศไทยในปี 2562 ระบุว่าอยู่ที่ 2,710 บาท มีคนจำนวนกว่า 1.3 ล้านครัวเรือนอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนนี้ World Bank ยังรายงานอีกว่าการระบาดของโควิด -19 อาจทำให้ประเทศไทยมีผู้ที่เสี่ยงที่จะมีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน หรือมีรายได้ที่ไม่เพียงพอใช้ในชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้นอีก 1.5 ล้านคน เราไม่มีทางจินตนาการได้แน่ว่าการใช้เงินเพียงเดือนละ 2,000 เนี่ยมันเป็นยังไง นอกจากนั้นยังมีประชากรกลุ่มเปราะบางอีกมากที่อยู่เหนือเส้นความยากจนเล็กน้อย แต่ความจนมันอาจจะซับซ้อนมากกว่านั้นหรือเปล่า มันอาจจะไม่ใช่แค่จำนวนตัวเลขที่รัฐตั้งขึ้นมา แต่มันอาจจะหมายถึงเรื่องปากท้อง การขาดการศึกษา การขาดเวลาว่าง เรื่องของสุขภาพจิต หรือการเข้าถึงการรักษาพยาบาล แล้วต้นตอของความจนมันเกิดจากอะไรได้บ้าง ถ้าเราไปดูทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ นักสังคมนิยมจะมองว่าความจนเกิดจากการแบ่งสรรปันส่วนปัจจัยการผลิตที่ไม่เท่าเทียม จึงทำให้เกิดคนที่ถือครองทรัพยากรมากกว่า ในขณะที่คนที่ไม่มีปัจจัยการผลิตเหล่านี้ ต้องขายตัวเองเป็นแรงงานของคนที่มีทรัพยากรมาก แล้วก็ต้องยอมรับการกดขี่ ค่าแรงที่ไม่เป็นธรรมเพราะตัวเองไม่มีปัจจัยเหล่านี้ เมื่อเกิดความเหลื่อมล้ำขึ้นแล้ว มันก็กลายเป็นเหมือนวงจรที่หยุดไม่ได้ แล้วความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยมันมากขนาดไหน ไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำด้านความมั่งคั่งมากที่สุดในโลก และก็มีแนวโน้มที่จะสูงมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ธนาคารเครดิตสวิสประเมินว่าคนรวยที่สุด 10% ของไทย ถือครองทรัพย์สินมากกว่า 77% ของคนทั้งประเทศ และมีคนเพียง 1% เท่านั้นที่ถือครองทรัพย์สินเฉลี่ยคนละ 33 ล้านบาทต่อคน ซึ่งมากกว่ากลุ่มคนจน 20% แรกถึง 2,500 เท่า แล้วอะไรคือปัจจัยสำคัญที่จะมาช่วยหยุดวงจรความจนเหล่านี้ได้ เอาจริงๆเราเคยได้ยินคนพูดมาเยอะแล้วว่าการมีรัฐสวัสดิการจะช่วยแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำได้ แต่ก็ยังมีคนที่เชื่อว่าการที่มีสวัสดิการก็คือการเอาเงินภาษีจากชนชั้นอื่นไปช่วยคนจน ทำแบบนี้นอกจากจะเอาเปรียบคนรวยแล้ว ยังทำให้พวกเขาเคยตัวเอาแต่แบมือขออย่างเดียวความเชื่อว่าคนจนจะเอาแต่แบมือขอแบบนี้เป็นปัญหาที่ยังคงทำให้คนจนไม่หลุดจากวงจรความยากจนไปได้ ต้นตอของความคิดแบบนี้ก็มาจากทฤษฎีเศรษฐศาสตร์แบบคลาสสิกที่เรียกว่า Income Effect เลมาฮันนานักเศรษฐศาสตร์จากฮาร์วาร์ดได้ทำการศึกษาว่าสวัสดิการทำให้คนพึ่งพารัฐมากขึ้นหรือไม่ เธอได้ศึกษาตัวอย่างโปรแกรมสวัสดิการจากหลายๆประเทศทั้งอินโดนีเซีย โมร็อกโก เม็กซิโก แล้วก็ค้นพบว่าเมื่อรัฐเข้าไปช่วยสนับสนุนคนจนด้วยสวัสดิการ ก็ไม่ได้ทำให้คนเหล่านี้เลิกทำงาน แต่สวัสดิการยังไปช่วยให้เด็กจากครอบครัวที่ว่าไปโรงเรียนมากขึ้น ครอบครัวมีสุขภาพดีขึ้น ซึ่งก็จะทำให้คนเหล่านี้ทำงานได้มากขึ้นเพราะสุขภาพแข็งแรง และเด็กจากครอบครัวเหล่านี้ก็มีอนาคตที่ดีขึ้นเพราะการศึกษาที่สูงขึ้น แล้วก็ส่งผลต่อรายได้ที่มากขึ้นด้วย เธอบอกว่าการที่เรามองว่าการให้เงินคนจนแล้วทำให้เขาขี้เกียจทำงานน้อยลง มันคือทฤษฎีแบบเศรษฐศาสตร์ 101 ที่เอาไปใช้ในโลกความเป็นจริงไม่ได้เสมอไป ยิ่งการที่เราพยายามจะเชื่อมโยงความจนกับความขี้เกียจการรักสบาย ยิ่งโคตรมีปัญหา ในโลกความเป็นจริง คนจนไม่ได้มานั่งแบมือขอเงิน เขาหาเงินแล้วหาเงินอีก หาเช้ากินค่ำแต่ทำยังไงมันก็ได้แค่นั้น เพราะการกระจายทรัพยากรที่ไม่เท่าเทียมต่างหากความจนมันคือจุดที่ใครๆก็อยากจะหนีให้พ้น ก็เห็นจะมีแต่คนที่ไม่เข้าใจความยากจนนี่แหละที่มานั่งด่านั่งสั่งสอนหาว่าพวกเขาขี้เกียจ โดยไม่เข้าใจว่าความจนมันเกิดจากปัญหาเชิงโครงสร้างหลายๆอย่างที่กดขี่พวกเขาอยู่ การเก็บเงินมันอาจจะช่วยทำให้เรามีสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน แต่มันก็ไม่ทำให้คนจนมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ อีกอย่างการพูดว่าทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่ตัวเอง มันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ โดยละเลยปัจจัยอื่นๆไป จะให้มีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อยภายใต้สังคมที่เหลื่อมล้ำแบบนี้ได้ยังไง